โอกาสนะครับทำให้เสียชีวิตได้นะครับ รอนะครับจนกว่าผู้ที่ลงทะเบียนไว้ จะดำเนินการเสร็จสิ้นหมดนะครับนะครับผู้ช่วยสสนะครับผู้ดำเนินการแทนสสวันนันทรานะครับ เป็นมาช่วยดำเนินการนะครับลงทะเบียนให้ โรงเรียนภูตหลวงยานะครับท่านก็มาช่วยอำนวยความสะดวกดูแลเป็นผู้ช่วย ผู้ดำเนินการแล้วนะครับมาลงทะเบียน ที่โต๊ะ มาบอกรูปพรรณทำความเดือดร้อนของพี่น้องชาวอำเภอสัตหีบนะครับไป เรียกร้องให้นะครับต่อสุนัขและแมวของท่าน นะครับดูแลแมวของท่านให้ดีนะครับอย่าปล่อยเปิดออกมาหนีไปไกลหาไม่เจอหลายๆที่ส่วนมากเจอปัญหาแบบนี้ทั้งนั้นนะครับเพราะว่าจะกลับบ้านก็กลับไม่ถูก พอมาเจอคนเจอสุนัขเยอะๆนะครับมันก็จะตื่น ตกใจนะครับ ครับระวังนิดนึงนะครับระวังสุนัขด้วยนะครับสุนัขของท่าน แมวนะครับระวังนะครับหลุดไป
เดี๋ยวให้มัน
กำเนิดครับ
น้องมาต้องสาม
สำหรับท่านที่
อะไรนะ น้องมาเอาวัคซีนไปได้
เดินทางมาหน้างานนะครับเพื่อ
เอากระติกมาเอาวัคซีนไปได้เนี่ยฉีดอย่างที่พี่ฉีด
เชิญนะครับมาลงทะเบียนได้เลยครับ
มันต้องใช้ความสามารถ
ดู บริการให้นะครับ
กี่เดือน
ครับดีก็ที่ได้ตลอดครับ
ไม่ถึง ที่ฉีดให้ติดอะไร
ขาหน้าขึ้น เออ ขาหนีบไว้ขาแล้วหนีบไว้ขาแล้วหนีบ
ที่ส่งไปเชียร์
เชิญลงทะเบียนได้เลยต้องรอ
อยู่ด้วยกันตัวนี้ตัวผู้ เอาอีกยัง
อยู่แล้ว
วันนี้นะครับก็ ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับสำหรับโครงการดีๆของดร.สถิระ เผือกประพันธ์นะครับร่วมกับปศุสัตว์จังหวัดชลบุรีนะครับก็มาทำหมันหมาแมวให้กับพี่น้องชาวตำบลบางเสร่นะครับก็ทั้ง ทำหมันหมาแมวแล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าให้ด้วยนะครับนะครับในพื้นที่อำเภอสัตหีบของเรานะครับที่มีการทำหมันแมวหมาแมวให้กับสุนัขนะครับเพื่อเป็นโครงการที่สนับสนุนในเรื่องของอาการ ไม่ให้ มีการแพร่พันธุ์